ครับผมสวัสดีครับผมมาพบพ่อกับพ่อหมูอีกคือเก่านะครับพ่อหมูตกครกหรือร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะอ่า เอฟ ซี ทุกคนฮู้บ่ว่า พ่อหมูไปเที่ยวหนึ่งไปเที่ยวอุบลอ่า ได้ตัวดีมากครับผมไปนอนต่างถิ่น แล้วก็ได้ความฝันมาพร้อมแต่ว่าในความฝันนั้น มันตรงกันกับเลขมักครับผมเลขคำนวณที่เฮ็ดจะออกมาอยู่ตอนนี้อ่าก็เลยใจจดใจจอขึ้นฮอด เอฟ ซี ทันทีเลยพอหมูมาถึงอ่าแต่คุยกับแม่หมูว่าต้องให้ เอฟ ซี หูนำเพราะว่าไปนอนค้างคืนแล้วฝันดีครับอืม ฝันได้แต่ป่าครับป่าในป่าเงินป่าทองนี่เต็มกระตาพ่อหมูได้ไปแจกคนอืม พ่อหมูกับมักคักเม่นมักลักแปดกับฝันเห็นป่าคักเออยาย เอฟ ซี ทุกท่านอ่าชมคลิปนี้แล้วก็ เอาไปตีซอยพ่อหมูในว่าปลาเต็มหาบอืมเอาแจกพี่น้องพร้อมแจกคนพร้อมเออแต่ว่ามีแต่ป่าใหญ่ครับบักสี่โลห้าโลขึ้นเอ่อที่พ่อหมูฝันเนาะอ่า กับมาเข้าสูตรเลขคำนวณของพ่อหมูกับเลขวิ่งที่ว่ามักคักเม่นมักแปดอืมพ่อหมูก็เลย มาจังไดก็ให้ เอฟ ซี ฮู้กันนะเออพ่อหมูบ่แม่นคน ที่ว่าสิบ่ให้ เอฟ ซี ฮู้มักตัวใดพ่อหมูก็สิบอกโลดเนาะพ่อหมูเป็นคนแบบนี้ มาเบิ่งเลขวิ่งของพ่อหมูก่อนเนาะเลขสูตรคำนวณร้านส้มตำแม่หมูตกครกสิตรงใจ เอฟ ซี บ่อ่าหรือสิตรงใจแต่พ่อหมูผู้เดียว เอฟ ซี บ่มักนำบ่บ่มักเฮาก็ผ่านครับอ่าถ้ามักเฮาก็จัดเออสิจัดหน่อยจัดหลายจัดหนักเออก็แล้วแต่ เอฟ ซี ถ้าพ่อหมูงวดที่แล้วก็ได้สีหน่อยนึงเพราะว่าอ่าเฮ็ดเจ็ดสามไว้แต่ว่าเลขมักอ่ะก็คือเข้าไปในหลักแปดก็คือพลาดแต่ว่าก็ได้สีหน่อยเพราะได้เป็นหุ้นเป็นห้อนครับงวดนี้พ่อหมูกาเฮ็ดคือเก่าครับสิเอารถขาวไปจำเรียนดูละงวดนี้เนาะอ่ามาเบิ่งเลขวิ่ง สี่ร้อยคูณร้อยของพ่อหมูก่อนเนาะอ่าเลขวิ่งสูตรวิ่งสูตรคำนวณเนาะวิ่ง เนี่ยพ่อหมูเฮ็ดวิ่งให้ วิ่งนี่พ่อหมูคิดว่าในความเป็นจริงของพ่อหมูเนาะที่ฝันแล้วก็เฮ็ดคำนวณออกมาพ่อหมูมักตัวนี้ครับผม เด่นเลยครับตัวนี้เด่น เด่นครับผม ลอง วิ่งเนาะ วิ่ง เล่นได้เลยครับผมสูตรวิ่งสูตรคำนวณ หวยร้านส้มตำแม่หมูตกครกครับผม พ่อหมูจัดหนัก งวดนี่คือแปดครับผมเด่นแปด รองสองครับผม เอฟ ซี มีมักคือพ่อหมูบ่ถ้ามักก็จัดไปครับ และก็เลขความฝันพ่อหมูก็ตีไว้แล้วให้ เอฟ ซี ตีซอยแนวว่าปลาในปลานิ่นปลาท้องปลาปลาในไงครับตัวละเป็นโลเป็นโลมักคือพ่อหมูบ่พ่อหมูก็เลยจัดแปดไปกับสองอ่ะ เอฟ ซี เบิ่ง สิตรงใจกันบ่ตรงกับพ่อหมูบ่
กล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำนำความเจริญสู่ชุมชน
ครับอันนี้หวยวิ่งแปด และก็สองครับผมรองสองครับผม
โปรดเลือกเบอร์พีทั้งสองเขต
อ่ะ ที่นี่ มาเบิ่งสูตรคำนวณกับความฝันความฝันของพ่อหมูเนาะ เอาสูตรคำนวณก่อน สูตรคำนวณบน สูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณของพ่อหมูนี่ หลักแปดบน บนล่างเฮ็ด ใน เอฟ ซี บ่ต้องพะวง เลขบนของพ่อหมูสูตรคำนวณงวดนี้นะสิเป็น
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้โปรดเลือกกลุ่มชัยวานก้าวหน้านำทีมโดยนายอุทัยแสงแก้วเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกเทศมนตรีนายอุทัยแสงแก้วเบอร์สองเบอร์สองอดีตนายกเทศมนตรีที่มากด้วยประสบการณ์
ครับผม มาเบิ่งสูตรคำนวณบนล่าง สูตรคำนวณบนล่างร้านส้มตำแม่หมูตกโค้งนะครับผม บนพ่อหมูก็การันตีฟันให้เลยแปดเจ็ด
พื้นที่
แปดสี่
แก้ปัญหาตรงจุดเพื่อชาวเทศบาลตำบลไชยวาน
แปดสอง ครับผม ล่างนี่
กลุ่มชัยวานก้าวหน้านำทีมโดยนายอุทัยแสงแก้วเบอร์สองเบอร์สองพร้อมทีมงานผู้บริหารที่มีคุณภาพประกอบด้วยนายทวีทรัพย์
พ่อหมูการันตีให้สองเจ็ด สองสาม สองเก้า ตรงใจ เอฟซีบอ อ่าตรงกระจัดครับผม อืมถ้าขัดกระพานเพราะว่า มันอยู่ ที่ว่า มันสิตรงเลข เอฟ ซี บอมักบอเออพ่อหมูมักตัวนี้ เอฟ ซี บอมักกับพานไปเลยครับผมเพราะว่าบางที่พ่อหมูก็ได้ว่าให้ไปเล่นเออคือบ่เล่นให้ไว้เป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะอ่าพ่อหมูมักแปดเจ็ด แปดสี่ แปดสอง เออล่างก็สิสองเจ็ด สองสาม สองเก้าเนาะอ่าให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผมว่ามักบ่อ่า ครับผม ที่นี่มาเบิ่งเลขความฝันพ่อหมูตีออกมาเนาะที่ตรงใจ เอฟ ซี บ่ พ่อหมูตีสามตัวเลยครับเลขออกวันข้านครับงวดนี้เลขออกวันอังคารวันแข็งครับแต่เก่ามันสิออกวันข้านมันสิอยู่หลักสูงเลยเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเก้าพวกมันนี่ครับแต่ว่าในความฝันพ่อหมูพ่อหมูก็เฮ็ดออกมาตีความฝันตีซอยพ่อหมูในเด้อเออพ่อหมูตีได้แบบนี้ครับผม ความฝัน ฝันเห็นป่านในเงินป่าในท้องได้หลายทั้งป่าในธรรมดาครับหาบแจกพี่แจกน้องแจกกันเนาะพ่อหมูตีลักษณะนี้ครับผม มันก็เลขตัวเดียวแหล้วครับผมถ้าเล่นก็เลยพ่อหมูมักแบบนี้ครับผม แปดยืนครับผม แปดกับเจ็ดยืน หมุนไปหมุนมาครับผมพ่อหมู ตีความฝันพ่อหมูเป็นแบบนี้ครับเลขหาบเลขเบิ้ลเลขนี่ครับผม แปดเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมหมุนเอาเลขสามตัวนี่สิเฮ็ดเจ็ดแปดแปดคือแปดแปดเจ็ดคือเล่นแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็เล่นได้เนาะอ่า เอฟ ซี มักคือพ่อหมูบอพ่อหมูตีแบบนี้เลย ปลาหลายครับครับก็เลยตีเป็นแปดเอาแปดมาใส่หลายกว่ากับเจ็ดเพราะว่าปลาเก็ดพ่อหมูตีอย่างสั้น ถ้าลักษณะที่ว่าแล้วคนว่าพ่อหมูเด้คือว่าตีเป็นหาเนี่ยพ่อหมูก็เฮ็ดให้ได้ครับผมว่าถ้ามักก็คือเล่น เอาหาเข้าไปก็ได้ครับผม ห้า ตีเป็นพ่อหมูไปห้าอ่าพ่อหมูตีพ่อหมูเป็นห้าห้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าหรือเล่นลักษณะนี้ก็ได้ครับผมที่พ่อหมูฝันเนาะพ่อหมูก็ตีได้แปดเจ็ดแปดเอ่อถ้าท่านผู้ชมคิดว่าพ่อหมูเป็นห้าหรือ แบบใดก็ คอมเมนต์มาบอกพ่อหมูแน่เออว่าพ่อหมูถ้าความฝันแบบนี้เป็นแบบนี้เด้อพ่อหมูสิพิจารณาแล้วมือสรุปหวยพ่อหมูก็สิมาออกให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็สิได้ตัดว่าเลขตัวใดเป็นตะมาคือบ่มาหรือ เอฟ ซี เพิ่นผู้นั้นเออคอมเมนต์มาตัวนี้ของเพิ่นเป็นตะมาอีหลีตัวละพ่อหมูก็สิได้เอามาลงให้เบิ่งอีกใกล้ๆมือเลขออกเนาะครับเนาะเออ ตีคือพ่อหมูบ่พ่อหมูเป็นห้าปลาเป็นแปดกับเจ็ดก็เลยตีเจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดแปดแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปด ครับพ่อหมูตีแบบนี้อ่า เอฟ ซี ล่ะเอ่อคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูได้เด้อเนาะอ่าครับผมเอา เบิ่งมันใกล้เคียงกันบ่อืม ทำสูตรคำนวณหวยวิ่ง ครับ
เดี๋ยวสิปล่อยเลขอาจารย์หำใหญ่เด้อบัดกับเลขสูตรคำนวณสามสิบสองปลาแขก
อันนี้ ครับผม แล้วก็พ่อหมูก็ มีแนวมาฝากบอกอีกเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่สูตรคำนวณป๋าแขกสูตรสูตรสามสิบสองเพิ่นก็มาบอกเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดคำนวณของเพิ่นด้วยตัวเองนะครับอ่าแล้วก็ สูตรของอาจารย์หำใหญ่ครับอาจารย์หำใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่เนาะอ่าการเพิ่นก็ ปิ้งมาบอกแม่หมูแล้วครับโทรมาบอกแม่หมูแล้วเดี๋ยวภายในเย็นนี่หรือตอนตอนเย็นเนาะแม่หมูก็สิลงคลิปให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะ สูตรสามสิบสองป๋าแขกแล้วก็ สูตรคำนวณของอาจารย์หำใหญ่เนาะครับเนาะเออเบายากเบาหำใหญ่หำน้อยก็ได้อาจารย์ใหญ่เนาะครับผมอาจารย์ใหญ่เออเพิ่นก็สิเป็นตอนแรกของแม่หมูอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อหมูก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องร้านส้มตำพ่อหมูตกครกแม่หมูตกครกเลยครับเนาะกดติดตามไว้เนาะเพราะว่าสูตรของป๋าแขกกับสูตรอาจารย์หำใหญ่ อ่าจะได้ลงตอนเย็นเนาะแต่ว่ามื้อนี้กับ เบิ่งของพ่อหมูไปก่อนเนาะว่าตอนตอนเย็นเดี๋ยวจะเป็นสูตรไอ้ของป๋าแขกเนาะครับเนาะอ่าครับผมเอา เอฟ ซี ทุกคนเนาะก็ พ่อหมูก็อยากบอกว่าให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเออมีเงินมีทองใส่บ่ขาดตีนขาดมือเนาะเอออายุดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็สวัสดีครับผม